ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หากเป็นเช่นนั้นนี่ทำมาจากหนังสัตว์อสูรที่อยู่ในขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธเป็นอย่างน้อยงั้นหรือ ชิงสุยตกใจกับความคิดของเขาสิ่งนี้คือส่วนหนึ่งของสัตว์อสูรที่อยู่ในขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธ แม้แต่ผู้ฝึกตนขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธยังหายากในมหาทวีปเมคาเขียว มันต้องใช้ระดับขั้นที่มากกว่าสามขั้นหรือมากยิ่งกว่าของผู้ฝึกตนขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธในการต่อกรกับสัตว์อสูรที่อยู่ในขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธแต่กระเป๋านี่ทำมาจากสัตว์อสูรที่อยู่ในขั้นพลังปราณนักบุญพิโรธ จะมีสิ่งใดในกระเป๋าเช่นนี้กระเป๋าใบนี้เมื่อขึ้นมาจากน้ำมันก็แห้งทันทีไม่มีแม้แต่หยดน้ำชิงสุยเปิดมันช้าและมองว่ามีสิ่งใดอยู่ภายในเห็นว่ามีกล่องสองใบขวดเล็กๆสามใบและกระดาษแผ่นหนึ่งมีกล่องสีม่วงกล่องสีขาวเงินขวดยาที่ขาวราวหิมะและกระดาษแผ่นหนังสัตว์อสูร เมื่อนำกล่องสีม่วงออกมาชิงสุยเปิดมันทันใดนั้นชิงสุยได้กลิ่นที่ทำให้จิตใจสงบของเม็ดยาสีทองคำบริสุทธิ์ขนาดประมาณไข่นกพิราบตรงหน้าเขาที่มันอักษรอะไรชิงสุยมองไปยังตัวอักษรที่เขียนอยู่ในกล่อง แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ชิงสุยเห็นอักษรไม่กี่คำที่ด้านบนสุดของกล่องและมองไปข้างล่างอย่างรวดเร็วเพียงแค่ชื่อนี้เขารู้สึกว่ายาเม็ดนี้ไม่ธรรมดา แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์จากเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์มีเพียงเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ที่มีอายุมากกว่า แปดพัน ปีเท่านั้นจึงจะมีแก่นแท้นี่และมันคือส่วนสำคัญที่สุดของเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ ผลของมันคือเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพสามเท่าแต่เฉพาะคนที่มีธาตุหยางสูงมากเท่านั้นจึงจะใช้มันได้และต้องเป็นผู้ฝึกตนอย่างน้อยอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์และฝึกฝนเคล็ดวิชาธาตุปฐพีมิฉะนั้น พวกเขาระเบิดจากพลังที่มากเกินไป จงจำไว้ ชิงสุยรู้สึกมึนงงแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ราวกับถูกสร้างมาเพื่อเขา แม้ว่าจะมีผลเพียงอย่างเดียวมันยังทรงพลังยิ่งพลังป้องกันเพิ่มขึ้นสามเท่า นี่ก็เป็นอีกสิ่งที่ท้าทายสวรรค์ เขาคิดว่าแม้กระทั่งชุดเกราะสตะดาราที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันของเขาได้หนึ่งเท่าเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นเขาใช้มันได้เพียงวันละหนึ่งครั้ง หากเขาใช้แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์และรวมกับชุดเกราะสัตดารา พลังป้องกันของเขา เมื่อคิดเช่นนั้นชิงสุยก็ตื่นเต้นทันที อึดราวกับแมลงสาบ หากเขาใช้แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ มันจะไม่มีปัญหาใดๆเลยในเรื่องที่เขาพบกับชายชราเมื่อวันนี้ เขาต้องการแข็งแกร่งขึ้นอีกเพื่อตัวเขาเอง ชิงสุยปิดกล่องสีม่วงช้าๆด้วยความไม่เต็มใจ หลังจากนั้นเขาก็เปิดกล่องสีเงินขาว ตอนนี้ชิงสุยได้กลิ่นอันบางเบากลิ่นหอมที่ไม่ชัดเจนราวกับลมหนาว ชิงสุยไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นของอะไร แต่เมื่อเขาได้กลิ่นมันเขารู้สึกราวกับว่าสายลมพัดใบหน้าของเขา มันเป็นยาที่ขาวราวหิมะ มีขนาดเท่ากับแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์กระจ่างใสและบริสุทธิ์อย่างมาก หลังจากประสบการณ์ที่เคยพบแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์ เขามองไปที่ฝาของกล่องทันที ยาเม็ดเลื่อนขั้นเมคามรกต จากนั้นเขาก็มองไปและเห็นยาเม็ดเลื่อนขั้นเมคามรกตเป็นยาสมุนไพรชั้นยอดจากมหาทวีปสวงสารบันดาลทางทิศตะวันออกที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเลื่อนขั้นได้อย่างรวดเร็ว ชิงสุยเริ่มรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นสิ่งนี้ เขาไม่เข้าใจว่ายาเม็ดนี้มีผลอะไร รายละเอียดมันนั้นเยอะนักเขาตัดสินใจที่จะไม่คิดถึงเรื่องนี้และศึกษามันต่อไป ความสามารถของมันช่าง ผลของมันคือ มันสามารถเพิ่มระดับเคล็ดวิชาของผู้ใช้ได้หนึ่งระดับหรือมากกว่า ต้องเป็นผู้ฝึกตนอย่างน้อยอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์และเคล็ดวิชาขั้นจิตซ้อนเร้นจะไม่ได้รับเพิ่มขึ้นอีกเคล็ดการต่อสู้ในระดับสมบูรณ์แบบจะไม่ได้รับเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ชิงสุยอยู่ในความงุนงงนี่มันอะไรกันมันเป็นอีกสิ่งที่ท้าทายสวรรค์แม้ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่หลายประการ ข้อดีคือมันได้ผลกับเคล็ดวิชาทั้งหมดมันสามารถเพิ่มระดับเคล็ดวิชาทั้งหมดของผู้ใช้ได้หนึ่งระดับหรือมากกว่า ชิงสุยปิดกล่องนี้ และมองไปที่ขวดกระเบื้องสีขาวหิมะทั้งสามใบ หลังจากที่เปิดมันตามลำดับเขาสังเกตว่าทั้งสามขวดมีไข่มุกทองคำขนาดเมล็ดถั่วเขียวบรรจุอยู่ภายใน กลิ่นของพวกมันไม่ชัดเจนและพวกมันมีความรู้สึกของความเป็นโลหะ มันมีมากกว่าร้อยเม็ดในทั้งสามขวดนั่นหลังจากดูที่ขวดทั้งสามชิงสุยไม่พบอะไรเขาเก็บมันไว้อย่างระมัดระวังชิงสุยรู้ว่าของพวกนี้มีอัตราการล้มเหลวไม่มากทั้งแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์และยาเม็ดเลื่อนขั้นเมคามรกต มันเป็นความเสียดายที่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร ชิงสุยมองไปยังกระดาษชิ้นนี้เมื่อชิงสุยหยิบกระดาษหนังสัตว์อสูรนั้นขึ้นมา เขาตกตะลึงอย่างมาก แผนที่ขุมทัพชิงสุยนำแผนที่สมบัติที่ได้จากก่อนหน้านี้เมื่อคิดว่าเขาได้พบมันอีกหลังจากดูมันเขาไม่ทราบได้ว่าตำแหน่งของสมบัตินั้นอยู่ที่ไหนและส่งกลับเข้าไปในกระเป๋า หลังจากส่งของทั้งหมดกลับเข้าไปในกระเป๋าเขาโยนมันเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะในขณะนี้ชิงสุยพอใจมากเขามองไปยังคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ และคิดว่านี่เป็นสมบัติอย่างแท้จริงๆเมื่อคิดว่ามันทำให้เขาได้รับความแข็งแกร่งอย่างมากแม้ใช้ครั้งแรกชิงสุยหย่อนคันเบ็ดตกปลาทองคำบริสุทธิ์ลงในบึงน้ำลึกลับแห่งเต่าหมื่นตัวอีกครั้ง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆและชิงสุยไม่กล้าลดระวังการป้องกันของเขาลงสถานที่แห่งนี้ถูกเล่าลือกันว่าลึกลับมากและอันตรายอย่างมาก ทันใดนั้นชิงสุยก็สงสัยว่าเหตุใดจึงมีสิ่งของที่มีพลังเช่นนี้ในบึงน้ำลึกลับแห่งเต่าหมื่นตัวคนธรรมดาสามารถมีสิ่งของที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร เมื่อคิดว่าเขาตกมันได้ในบึงน้ำแห่งนี้เป็นหลักฐานว่าบุคคลผู้นั้นต้องซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งนี้ใกล้ๆในขณะนั้นเหงื่ออันเย็นเยียบก็ออกมาจากหลังของชิงสุยเขารู้สึกราวกับว่ามีลมพัดรอบตัวเขาและมันหนาวมาก ชิงสุยรู้ว่านี่คือความเสี่ยงครั้งใหญ่ย่อมมีผลตอบแทนที่มากขึ้นมันเหมือนกับสถานการณ์ตอนนี้เมื่อความรู้สึกของชิงสุยบอกกับเขาว่าเขาควรจะหนีไปทันที มันเหมือนจะมีเสียงเรียกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขาไปตกปลาอีกครั้งหนึ่ง เวลานี้เขาตัดสินใจที่จะหาสมบัติที่ดียิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อ ตอนนั้นเองที่ชิงสุยรู้สึกว่าได้จับอะไรบางอย่าง รวดเร็วมาก ชิงสุยคิดขึ้นว่าไม่ว่าจะเป็นอะไร เขาจะจับมันโยนเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะทันทีและออกมา ทันใดนั้น ชิงสุยรู้สึกว่ามีกลิ่นไอที่เกรียงไกรและทรงพลังจากก้นของบึงน้ำ มันเป็นความกดดันที่ราวกับว่ามันคือขุนเขาและชิงสุยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่เขาไม่ได้หนีออกไปก่อนหน้านี้ คว้าไปยังคันเบ็ดของเขา ชิงสุยรีบถอยอย่างรวดเร็วแค่ยังไงมันยังช้าไปชิงสุยเห็นเพียงเงาสีดำขนาดยักษ์ที่รวดเร็วและพุ่งมายังเขาชิงสุยกระเด็นทันทีเขากระอักเลือดออกมาในขณะที่เขายังคงมีบางส่วนของการรับรู้ทางจิตวิญญาณ เขารีบเข้าไปยังดินแดนหยกยุพราชอมตะและสลบไป เมื่อชิงสุยตื่นขึ้นเขาไม่รู้ว่ามันผ่านมานานแค่ไหน เมื่อเห็นว่าเขายังคอยอยู่ในดินแดนหยกยุพราชอมตะ เขารู้ว่าเวลาคงผ่านไปไม่มาก มองออกไปข้างนอกดินแดนหยกยุพราชอมตะ โลกภายนอกตอนนี้เงียบอย่างยิ่ง ตั้งแต่ต้นจนจบชิงสุยยังไม่รู้ว่าอะไรที่โจมตีเขา เมื่อขยับตัวชิงสุยตระหนักว่าเขาไม่สามารถรวบรวมพลังใดพลังใดได้ เขากระวนกระวายใจเมื่อคิดถึงมีกลิ่นไอที่แข็งแกร่งก่อนหน้านี้ แม้ว่าชิงสุยจะไม่อาจประเมินระดับของปีศาจตนนั้นได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชิงสุยมั่นใจมาก ปีศาจตัวนี้แข็งแกร่งมากเทียบได้กับนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาอยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์ ดังนั้นปีศาจตัวนี้ย่อมอยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์เป็นอย่างน้อย มันอาจจะเป็นสัตว์อสูรระดับพลังปราณนักบุญพิโรธหลังจากได้รับการโจมตีจากก่อนหน้านี้ ชิงสุยรู้สึกราวกับว่ากระดูกทั้งหมดทั่วร่างกายของเขาโดนทุบเป็นเช่นนั้น แม้ชิงสุยจะมีร่างกายที่แข็งแรงมากๆก็ตามที่สำคัญกว่านั้นตั้งแต่เขาฝึกฝนเคล็ดเสริมกายาบรรพกาล เขามีพลังฟื้นฟูที่มาก ถ้าเป็นคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนี้ พวกเขาอาจจะตายได้ชิงสิงรู้สึกถึงพลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลโคจรในร่างกายเขาอย่างอัตโนมัติและภาพของหยินหยางหมุนอย่างรวดเร็วในจิตสำนึกของเขา เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาได้ฟื้นฟูอย่างช้าช้าชิงสุยพยายามยกแขนขึ้นอย่างเจ็บปวดและมีเหงื่อปรากฏบนหน้าผากของเขา ร่างกายของเขารู้สึกคันมากรู้สึกราวกับว่ามดกำลังกัดทั้งตัวอยู่ ชิงสุยกัดฟันของเขาและทนกับมัน ชิงสุยรู้ว่าความรู้สึกนี้เป็นเพราะร่างกายของเขาฟื้นตัวและเติบโตขึ้นในอัตราที่ค่อนข้างมาก มีสิ่งของที่ไม่รู้จักจริงๆจำนวนมากและอันตรายมากมายบนมหาทวีปทั้งเก้าบนโลกนี้ มหาทวีปเมคามรกตอ่อนแอที่สุดในมหาทวีปทั้งเก้า และอาณาจักรชางหลางก็อ่อนแอที่สุดในมหาทวีป นอกจากนี้ในอาณาจักรชางหลาง เมืองร้อยไมล์น่าจับตามองน้อยที่สุด ใครจะรู้ว่าบึงน้ำลึกลับแห่งเต่าหมื่นตัวจะอยู่ในเมืองร้อยไมล์ ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีสัตว์อสูรที่ทรงพลังเช่นนี้ ชิงสุยคิดถึงเรื่องนี้อย่างขมขื่น แต่แล้วเขาก็ตระหนักว่าถ้าไม่มีสัตว์อสูรดังกล่าวอยู่ในน้ำ เขาย่อมไม่ได้กระเป๋านี้แน่ๆกระเป๋า ชิงสุยนั่งลงบนพื้นและหันศีรษะพบว่ากระเป๋านั่นอยู่ทอทางด้านขวาของเขา เขายื่นมือของเขาออกไปแต่ไม่ได้เปิดมันเขารู้สึกเพียงชั่วครู่ก่อนที่จะวางมันลง จากนั้นเขาก็ค่อยๆหลับตาลงและเริ่มโคจรพลังเพื่อรักษาร่างกายที่บาดเจ็บและอวัยวะภายใน ชิงสุยนั่งลงและเขาเบื่อกับความเจ็บปวดเขาจึงโคจรเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลหนึ่งรอบสองรอบ พลังปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลค่อยๆโคจร ค่อยๆนวดเส้นลมปราณของเขาอวัยวะภายในกระดูกกล้ามเนื้อ ชิงสุยเบื่อกับความเจ็บปวดและเห็นได้ชัดว่าอาการบาดเจ็บของเขาค่อยๆฟื้นตัว เวลาผ่านไปชิงสุยได้รับบาดเจ็บสาหัสหนักที่สุดที่เขาได้รับ และเขาไม่อาจเห็นสิ่งที่ได้ทำร้ายเขา เขารู้เพียงว่ามันดำมืดและใหญ่โตและมันย่อมอยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์เป็นอย่างน้อย หลังจากเขาโคจรเสร็จสิ้นชิงสุยตระหนักว่าอาการบาดเจ็บของเขาดีขึ้นมาก หลังจากรับประทานอาหารเขาโคจรเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลของเขาอีกหนึ่งรอบ ในขณะที่เขาไม่ได้อยู่ในสภาพดีที่สุด เขาอย่างน้อยเขาสามารถจัดการสิ่งต่างๆเช่นคนปกติในขณะนี้ ชองสุยรู้ดีว่าจะใช้เวลาสามวันในการฟื้นตัวเต็มที่ แต่ยังไงเขากลัวว่าเขาจะถูกไล่ออกจากดินแดนหยกยุพราชอมตะในภายหน้า ถ้าเขาถูกไล่ออกในตอนนี้และเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรนั่น เขาจะไม่มีโอกาสชนะอย่างแน่นอน เขามองไปที่กระเป๋าที่เขาตกได้อีกครั้ง หากเขาตายเขาจะไม่เหลืออะไรเลยยิ่งกว่านั้นเขาจะต้องใช้พวกมันไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเขาใช้มันตอนนี้หวังว่ามันจะสามารถช่วยในการเผชิญหน้ากับอันตรายที่ใกล้เข้ามา ยิ่งกว่านั้นเขายังตายไม่ได้ เขายังไม่ได้ไปยังตระกูลเยียน เขายังต้องการทำลายตระกูลเยียนแม่ของเขารอมากว่า ยี่สิบ ปีหญิงสาวคนนั้นในเมืองเยียนก็รอมากว่า สิบ ปี ทั้งสองคนนี้ไม่ยอมแพ้แล้วเขาและเขาค่อยๆเปิดกระเป๋าและเปิดกล่องสีม่วง แก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ